ในเมื่อช่วงนี้ฝนตกบรรยากาศสาบหมอกสาบเหมยจะนี้ เฮาก็ต้องหาเมนูอะไรฮ้อนๆ กินแล้วมันโล่งคอมาฮากเลียดกันนะจ๊ะนะจ๊ะ ซึ่งวันนี้หม่อมแม่จะทำแกงเลียงให้ฮากเลียด หรือว่ารับประทานกันนะจ๊ะ เป็นแกงเลียงเมียงๆ ตามสไตล์ครัวสู้ชีวิต ใส่ตามมีตามเกิด กินได้ก็กิน กินไม่ได้ก็ต้องกินนะจ๊ะ เพราะว่าทำไปแล้วเนาะ เริ่มแรกเลยนะ เฮาก็ต้องไปตำน้ำพริกใส่แกงกันก่อน อันได้แก่พริกสด จะใช้พริกหนุ่มหรือว่าพริกชี้ฟ้าตามนี้เลยก็ได้ แล้วก็หอมขาวหรือว่ากระเทียม ปริมาณก็กะๆ เอานะจ๊ะ ใส่ลงครกเข้าไป ตำให้แหลกให้เข้ากัน มอกฮายมอกดี มอกพอประมาณก็พอนะจ๊ะ ตามด้วยหอมแดง กะปิ แล้วก็ฮาโม่ หรือว่าปลาร้าสับ ตำให้เข้ากันอีกสักนิด แหลกนิดแหลกหน่อยก็ปอ ไม่ใช่อะไรหรอก ปวดแขนปวดมือนะจ๊ะ <laughs> จากนั้นก็ไปตั้งหม้อเปิดเตาใส่น้ำ แล้วก็เครื่องที่เราตำ รอจนน้ำเดือดตะรุ่มตะรุ่มพออย่างขุมนรกก็เป็นอันใช้ได้ ใส่พวกบรรดาผักรวมของเราลงไป วันนี้ที่ใส่ก็จะมีมะนอย ฟักแก้ว ฟักทอง เห็ดเฟียงน้อย แล้วก็เห็ดหูหนูนะจ๊ะ เพื่อเพิ่มความกรุบกรุบกรึบกรึบเนาะ ใส่เข้าไปเลยเยอะๆ ไม่ต้องกลัวว่าจะล้น เพราะว่ากำเดียวมันก็จะยอบ แล้วเดี๋ยวความหวานความนัวของตัวผักมันก็จะออกมาในน้ำแกงนะจ๊ะนะจ๊ะ ใส่ตะไคร้บุบสักเล็กน้อยเพื่อเพิ่มความหอม ปรุงรสด้วยชูรสผงนัวตราป้อครัวหัวล้าน ใส่หลายแซ่บหลาย และรสดีตรายายมีขายหอยเจ้าดีเจ้าเดิมใส่ลงไป ใส่ลงไปเยอะๆ เลย เพราะว่าอะไร เพราะว่าจะได้อร่อยแน่นอน ทำการซ้อนปวกซ้อนฟองออกสักนิดหน่อย โคเรโคเรให้เข้ากัน พอเข้ากันดีแล้วก็ออนท็อปด้วยใบก้อมก้อ ต้นหอมผักป้อม หรือว่าเพอร์ฟูมทรี เวจเทเบิลป้อมนะจ๊ะ ใส่เพื่อเพิ่มความหอมจะได้สดชื่นสดชื่น โคเรโคเรให้เข้ากันอีกสักรอบก็เป็นอันใช้ได้ เสร็จละเมนูแกงเลียงเมียงๆ ตามสไตล์ครัวสู้ชีวิตใส่ตามมีตามเกิดของเฮา ก็จะได้ลักษณะหน้าตาประมาณนี้ ธรรมดาธรรมดาบ้านๆ แต่ว่าอร่อยจัดจ้าน ซดแล้วโล่งคอแน่นอน เพราะว่ามันฮ้อน ถึงขั้นลวกปากกันเลยทีเดียว ว่าแล้วก็หิวข้าวแล้วนะ ได้เวลายอกรับประทาน ตักใส่ถ้วยใส่จานอัญเชิญเข้าปากละ ว่าแล้วก็ยอกกะ ยอกที่แปลว่า เอาเข้าปากนะ